ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปาง im_maprangg นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของปีเลยนะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาแต่งหน้าลุค Idol Makeup นะคะ ลุค Idol Makeup เนี่ยเน้นงานผิวใช่ไหม ต้องแบบบางเบาอะไรใดๆเนาะ ฉะนั้นรองพื้นที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ เป็นรองพื้นของแบรนด์ SOLA นะคะ น้องคนนี้มีชื่อว่ารองพื้นโสมโซลานั่นเองนะจ๊ะ ก็รองพื้นตัวนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน2เบอร์ด้วยกัน เบอร์แรกเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 20 นะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์ 30 นะ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเจ้ารองพื้นตัวนี้กัน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ปกปิดแต่ว่าบางเบานะคะทุกคน แล้วก็เป็นเนื้อน้ำเกลี่ยง่ายด้วย แล้วก็ยังมีสารบำรุงจากโสมดำด้วยนะคะ มีกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเนี่ยดูเนื้อกันเนาะ ตัวเบอร์ 20 นะคะ ทุกคนเขาจะแบบค่อนข้างขาวเนาะ เพราะเขาเหมาะกับผิวขาวนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายจริง อันนี้คือเบอร์ 20 นะคะ น้องเขาขาวมาก แล้วก็เกลี่ยง่ายนะ เดี๋ยวอีกข้างนึงเราจะลงเป็นเบอร์ 30 ให้ดูแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นเบอร์ 30 นะคะ เบอร์ 30 เนี่ยเขาจะเขียนว่าสำหรับ ผิว2สีก็จะประมาณนี้ เนื้อค่อนข้างแบบเกลี่ยง่ายง่ายมาก แล้วก็บางเบา นี่เราคิดว่าถ้าใครแบบใช้พวกพับหรือแปรงลงรองพื้นไม่เป็นอะใช้นิ้วในการลงอะ ยังเกลี่ยง่ายเลยอะ สองข้างนะคะ เบอร์ 20 ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเบอร์ 30 ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะขาวเลยเนาะ เพราะว่าเบอร์ 20 เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะกับคนผิวขาว แล้วก็เบอร์ 30 เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผิว2สีเนาะ เดี๋ยวปางจะใช้ฝั่งเบอร์ 30 ละกัน ทุกคนเมื่อกี้ระหว่างที่เราเช็ดมือ เราเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะใช้เบอร์ 20 กับเบอร์ 30 เนี่ยผสมกันดีกว่า เพราะว่าถ้าเราใช้เบอร์ 30 อย่างเดียวเรารู้สึกว่า น่าจะเข้มกว่าหน้าเราเกินไปนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้ 2 เบอร์นี้ผสมกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลงที่หน้านะคะ งานผิววันนี้ก็นี่แหละกรุบๆ ใช้รองพื้นโสมโซลาไปเลยจ้า เยอะไปปะ เหมือนจะบีบออกมาแบบเยอะไป เดี๋ยวเราจะใช้น้องเขา ผสมกัน อัตราส่วนในการผสมก็คือไม่มี ก็คือเทลงไปเลย แล้วก็โคเลโคเล แต่ถ้าแบบเข้มกว่าหน้าก็เดี๋ยวใช้เบอร์ 20 เพิ่มลงไปนิดหนึ่ง อันนี้เราผสมกันแล้วนะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แบบว่าได้จริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคนให้น้องเขาเข้ากันก่อน ค่อยไปลงที่หน้า ตัวนี้เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแบบ ป้ายลงไปเลย ของเราใต้ตาจะค่อนข้างแบบคล้ำเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวค่อยบิวเพิ่มละกัน เราต้องท่องไว้ว่าเราจะต้องลงให้แบบเบาๆที่สุด แต่ด้วยเนื้อรองพื้นของเขามันเป็นเนื้อน้ำอ่ะ มันก็จะแบบบางเบาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้กับพับแบบนี้นะคะ ค่อยๆแบบแทบๆกดๆไปเนาะ เนื้อเขาเกลี่ยค่อนข้างแบบง่ายอะ ง่ายมาก เรารู้สึกว่าพอเราใช้สองสีเนี้ยผสมกันแล้วมันแบบค่อนข้างที่จะเข้ากับสีผิว แต่ว่าเดี๋ยวบิวใต้ตาเพิ่ม นิดนึง ใต้ตาเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วกดๆละกัน ค่อยๆแท็บนะคะ คือรองพื้นตัวเนี้ยเขาออกมานานแล้วนะ แต่ว่าเรา ก็เพิ่งเคยได้ใช้ ก็ลองใช้พร้อมกับทุกคนนั่นแหละ แต่แบบ ชอบอะ มันเนื้อมันบางเบาแล้วมันก็เกลี่ยง่ายด้วย ด้วยความที่เขาแบบค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อน้ำใช่ไหม เขาก็จะแบบเกลี่ยง่าย อันนี้คือเราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะทุกคน ก็อย่างที่เราบอกไปตอนแรกเนาะว่าเราใช้สองสีผสมกันนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆว่าใต้ตาเราอะค่อนข้างที่จะคล้ำนะ แต่น้องเขาก็คือมีความปกปิดอยู่ในระดับหนึ่งเลยเนาะ ถ้าเราเนี่ยก้มลงอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าแบบมันจะเป็นรอย คล้ำๆนิดนึง แต่น้องเขาก็คือปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยอะ ตัวรองพื้นเราก็ลงประมาณนี้แหละ เพราะว่าลุคของเราเนี่ยงานผิวจะต้องแบบบางเบา เดี๋ยวเราจะมาใช้แป้งเซตกันนะจ๊ะ เราจะลงแป้งทั้งหน้าเลยนะทุกคน แต่ว่าลงแบบเบาๆ ต่อไปงานคิ้วนะคะ งานคิ้วนะคะ วันนี้เราจะเขียนคิ้วทรงแบบอวบๆนิดนึงนะทุกคน ซูมให้ดู จริงๆอ่ะก็เขียนตามทรงคิ้วเดิมนี่แหละ แต่ว่าจะเน้นค่อนข้างแบบให้คิ้วมันดูอวบๆอ่ะ แล้วก็เติมตรงแบบที่มันไม่มีขนคิ้วอ่ะ ค่อยๆเติมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เขียนเหมือนเดิมเลย จริงๆเขียนตามความถนัดของทุกคนแล้วก็เขียนตามโครงคิ้วก็ได้ แต่ว่าเน้นให้มันแบบอวบๆนิดนึง คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ งานตาเราจะแต่งเป็นสีโทนส้มๆนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ส้มแบบส้มตะโกนขนาดนั้นอะ ก็จะ ลงสีนี้ กับสีนี้ผสมกันเนาะ สีเดิมนะคะ สีมันค่อนข้างแบบอ่อนมากๆอะ ฉะนั้นเดี๋ยวลงซ้ำ แล้วก็เดี๋ยวตรงใกล้ๆกับโคนขนตาเดี๋ยวเราจะลงเป็นแบบสีโทนแบบส้มๆเข้มขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ค่อยๆเบนนิดนึงนะคะ ใช้สีเดิม แล้วก็ตรงช่วงเปลือกตาข้างบนนะคะ เราจะใช้เป็นสีตัวนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเขียนอายไลเนอร์นะคะทุกคน เราจะใช้เป็นแบบดินสอนะ มันจะได้เขียนง่าย เราจะเขียนให้ชิดโคนขนตาที่สุด ต่อไปเราจะมาดัดขนตากันนะคะ ปัดมาคาร่านะคะ ขนตาเราจะปัดแบบว่าให้มันเรียงตัวกันไม่ให้มันจับเป็นก้อนเนาะ ส่วนขนตาล่างนะคะทุกคนก็เดี๋ยวปัดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวมาปัดแก้มกับ contour หน้านะคะ ปัดแก้มก่อนแล้วกันเนาะ palette นี้มันจะมีทั้ง contour แล้วก็ปัดแก้มแล้วก็ไฮไลท์เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสีปัดแก้มเราจะใช้ใน palette นี้เลย จะปัดประมาณตรงหน้าแก้มนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมา contour กรอบหน้ากับจมูกนะคะ ใช้สีนี้นะ ไฮไลท์นะคะ เราจะไฮไลท์ตรงจมูก ให้มันดูแบบว่า cute ให้มันดูแบบ cute ลงไฮไลท์ตรงหน้าแก้มนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทาลิป โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอไปหวีผมให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้เนาะ แล้วก็ขอไปใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่า ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ กับรองพื้นเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็น finish look นะคะที่หลังจากใช้น้องรองพื้นโสมโซลานะรองพื้นตัวนี้นะคะก็เป็นเนื้อน้ำตามคำเคลมที่เขาให้มาเลยนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็มีความแบบว่าบางเบาด้วยนะคะทุกคน สีเราใช้ทั้งสองสีผสมกันนะ เพราะว่าถ้าเราใช้เบอร์ 30 อย่างเดียวอะ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะแบบออกไปทางโทนเข้มเกินไปนะแล้วเรามีสีผิวที่แบบว่าขาวเหลืองใช่ไหม เราก็เลยลองผสมน้องสองสีนี้ดูนะคะ เอาเบอร์ 20 กับเบอร์ 30 มาผสมนะ ก็จะได้สีแบบค่อนข้างที่จะตรงกับสีผิวตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยบอกเลยว่าต้องมีได้ใช้ต่อแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองหามาใช้กันดูนะ น้องค่อนข้างที่จะใช้ง่ายเลย แล้วก็ตอบโจทย์กับมือใหม่แน่นอน ใช้แปรงไม่เป็นใช้พับไม่เป็นนะคะ สามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะ เพราะว่า รองพื้นเขาเกลี่ยง่ายมากๆ แล้วก็แถมบางเบาด้วยนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะทุกคน ไปลองหามาใช้กันดูนะ รองพื้นโสมโซลานะคะ น้องเขาสามารถหาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อ 7-11 นะคะ แล้วก็ร้านขายเครื่องสำอางหรือว่าโลตัสนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ซองละ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทางช่องทางออนไลน์นะคะ น้องเขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปให้แล้วกันเนาะ อย่าลืมไปหามาลองใช้กันดูนะ